เลิกฝึกท่า barbell bent over row แบบนี้ได้แล้วครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
นี่คือการฝึกท่า barbell bent over row ที่ถูกต้องครับผมวิธีการคือให้เราวางเท้าความกว้างประมาณหัวไหล่ครับปลายเท้าชี้ออกไปด้านหน้านะครับผมเสร็จแล้วเราจะทำการพับสะโพกลงนะครับเวลาที่เราพับสะโพกลงไปใช่ไหมครับผมตัวของบาร์เบลจะอยู่บริเวณตัวตรงหัวเข่าของเราพอดีนะครับถ้ามองจากด้านข้างคือหลังของผมเนี่ยนะครับเกือบจะขนานพื้นแต่ถ้าเกิดว่าใครสามารถทำให้ตัวของคุณเนี่ยขนานพื้นลงไปได้หย่อนลงไปเลยนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับ พับตัวเสร็จแล้วนะครับให้ดึงบาร์เข้าหาสะดือตัวเองพรึบนะครับแนวของการดึงบาร์ครับผมจะสไลด์ ไปตามต้นขาของเราจะไม่ขึ้นตรงๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าบาร์ ขึ้นตรงๆปุ๊บนะครับ มันจะไปโดนในส่วนของ trapezius แล้วก็หลังส่วนบนแต่ว่าเราต้องการให้โดนทั้งแผ่นหลังใช่ไหมครับดังนั้นเราจะทำการลากบาร์นะผมลากข้อศอกผ่านลำตัวและดึงตัวของบาร์เนี่ยเข้าให้เข้าใกล้สะดือของเราให้มากที่สุดนะครับผมนะครับจะเป็นทรงนี้เนาะฟึบพับสะโพกนะครับแล้วก็ดึง บีบไว้หนึ่งวินาทีผ่อนลงหายใจเข้านะครับดึงบาร์เข้าหาสะดือบีบหลังหายใจออกนะครับ ผ่อนลงหายใจเข้านะครับผ่อนให้สุดเนาะแล้วดึงหายใจออกนะครับหลังตรงตลอดการฝึกครับผมและไม่แหงนหน้านะครับเก็บศีรษะเข้ามานะครับผมแต่ไม่ก้มหน้าเนาะเก็บศีรษะนะครับแล้วดึง ผ่อนหายใจเข้าแล้วดึงหายใจออก นะครับไม่ใช่ตรงๆแบบนี้เนาะไม่เอาเนาะนะครับผมอันนี้คือ ไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรแถมบ่าใหญ่ขึ้นโดยที่หลังของคุณเนี่ยไม่พัฒนาด้วยครับผมและนี่คือการฝึกท่า barbell bent over row ที่ถูกต้องครับ